ชื่ออะไรลูก
ชื่อออยค่ะ
ตอนนี้เรียนจบยังลูก
อยู่นิติปี 4ค่ะนิติจุฬา
นะ นิติจุฬา
หนูระวังเดี๋ยวพี่ฟ้องนะคะ
ฟ้องหมิ่นเหรอ
ฟ้องเมีย
นี่ดูโบ
อย่ามาทำหน้าอย่างนี้หนูระวังเดี๋ยวพี่ฟ้องหมิ่นนะคะ
อ๋อหมิ่นประมาท
หมิ่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ใช้ไปกับอ
ปวดหัวเลย
ได้ว่าที่นักกฎหมายอย่างหนูมานี่ดีเลยพี่อาร์ตกับพี่โบนี่เคยมีคดีมาก่อนพี่อาร์ตตอนนั้นเป็นโจทย์ได้ยังสีจีบได้ยังโสด
วันนี้กูหาศพไม่สวย
โอ้พี่เผือกนี่เป็นจำเลย
ใช่เห็นหนูแล้วพี่จำเลยทันที
แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ว่าหนูเป็นโจทย์นะคะส่วนพี่เนี่ยเป็นคำตอบ
พี่โบเป็นช้อยไปก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับพี่จะกาทุกช้อยเลย
ทำไมถึงเลือกเรียนกฎหมายล่ะลูก
จะได้ความรู้มาใช้พวกพี่นี่แหละค่ะ
โอ้
ไม่เล่นก็คือหนูไม่ชอบวิทย์คณิตก็เลยเลือกเรียนสายศิลป์แล้วก็ว่านิติมันได้ใช้
สายศิลป์หันซ้ายเลยลูกศิลป์ได้แบบแล้วก็ศิลป์ออกเหล็กลูกเอ้ย
สายศิลป์ไหมคะ
ทำไม
เอามากันพวกนี้
คนไม่ใช่ผีลูกนิติมันเรียนยากไม่ใช่หรอต้องอ่านหนังสือเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วนิติเขามีแบ่งเป็นสาขาไหมลูก
หนูเรียนแพ่งอาญาค่ะ
ดีเลยครับ
เพราะว่ากันว่าคนรู้กฎหมายนี่ทำอะไรก็ได้เปรียบจริงไหม
เป็นการป้องกันตัวเองไม่ให้เสียเปรียบดีกว่า
อ๋อเอ๊ะพี่อาร์ตเขาอยากรู้ว่าถ้าจีบนักกฎหมายนี่โทษสูงสุดคืออะไรครับ
สูงสุดก็คงจีบไม่ติด
เอ๊ะแล้วถ้าจีบไม่ติดนี่พี่โบบอกขออุทธรณ์ได้ไหมลูก
ก็คงต้องรอจนหมดอายุความ
ตอนนี้พี่อยากลื้อคดี
อย่างนักกฎหมายเวลาจะหาแฟนสักคนเรามองยังไงบ้าง
ชอบคนฉลาด
พี่ออกเก้าอี้ออกโต๊ะพี่ได้หมด
พี่โง่หรือพี่เอาตัวรอดได้
อย่างพี่อาร์ตนี่ตอนเจอครั้งแรกรู้สึกไง
หน้าตาผิดกฎหมายมากเลย
อย่างพี่โบล่ะผิดกฎหมายไหม
ผิดเหมือนกัน
ผิดกฎหมายอะไร
ลักขโมยหัวใจ
คุณอาร์ตกฎของคุณกฎหนักไหม
กฎอยู่แล้วใครเดินมาถามกฎหมายกฎ
หนักไหม
โอ้มิด กฎแบบมิตรภาพ
เวลาว่างล่ะสาวนักกฎหมายทำอะไรบ้าง
ก็ชอบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพลงชอบฟังฮิปฮอป
โยสับโยใช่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 
ทำไมชอบฮิปฮอป
ชอบเพลงเร็วๆชอบสนุก
เหรอพี่อาร์ตชอบเร็วหรือช้า
แรกๆชอบฟังเพลงช้าก่อน
แล้วพอหลังๆ
ฟังเพลงเร็ว นะ นั่งให้กล้องดู
มีธรรมเนียมนี้ด้วย
เริ่มต้นหางานหรือยังจ๊ะ
ช่วงนี้กำลังสอบเนติ
อาร์ตรู้จักเนไหม
รู้จักฮะ
เอ้ยเนติ
เนรคุณจะเบาไหม
โบรู้จักเนไหม
รู้จัก
อ๋อเนติ
เนไทเทเนียม
นั่นเว
อาร์ตล่ะรู้จักเนไหม
เฮ้ยผมรู้จักคนหนึ่ง
อ๋อเนติ
เนเนน่านินเนียม
อันนั้นเซเลน่าวิลเลียมคือเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าจีบหญิงต้องจีบด้วยมุกเสี่ยวสำหรับออยได้ผลไหม
คิดหนักเลยค่ะ
ไม่ค่อยชอบพี่เหรอครับ ไม่ตอบด้วย
ล่าสุดที่ออยมาเยี่ยมเยียนเราออยยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าโสดถึงตอนนี้ก็ไม่น่าเชื่อยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่เลยค่ะเพราะว่าออยเลือกเยอะอะค่ะก็ถ้าคบใครก็อยากคบคนที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าออยเป็นคนติดแฟนติดโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเลย
พี่จะให้เปิดโซเชียลทุกวัน
touch screen ได้ไหมรุ่นนี้
ทัดได้
ถ่างได้ไหม
ทัดได้ถ่างได้
เกลียดการปะทะตากันแล้วฝ่ายหนึ่งก็พยายามสู้
แต่ฝ่ายนี้ไม่เล่นเลย
ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องมุกที่อาจจะดูล่อแหลมไปลองให้เด็กฝึกงานเล่นน้องเขาจะติดแฟนเหมือนติดสมาร์ทโฟนเลยโบพร้อมให้น้องเขาไถหน้าจอไหม
ไถได้เลย
อ่ะปะทะตาปึ้ง เฮ้ยทำไมอันนี้มีเหมือนมีความเอ็นดูแบบหรือว่าไม่เกี่ยวกับมุกวะอาร์ต
ของพี่ไม่ดีหรอก
อันนี้สำคัญเลยค่ะชอบคนฉลาด
โอ้โห เดี๋ยว
ฉลาดแต่ที่ชอบแกล้งโง่บางทีก็แค่แกล้งเหมือน
เกรดเฉลี่ยตอนจบมหาลัย4 ปีจบที่เท่าไหร่
ตอนจบสูงไปเอาตอนปีแรกดีกว่า ปีแรก 1.2 พอเทอม2พี่ขยันพี่ได้ 1.1
ขอสเปคอีกสักข้อสุดท้ายแล้วกันอยากได้แฟนแบบไหน
ชอบคนสบายๆเป็นกันเอง
สมมติว่าเพิ่งเจอครั้งแรกคุณผูกสัมพันธ์ได้เลยไหม
วินาทีแรกเลยถ้าเขาโอเคนะ
พี่อาร์ต
เอาไปสิไป
ตอนนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ทำงานแล้วค่ะเป็นนักกฎหมายบริษัทเอกชน
มันคือบริษัทกฎหมายโดยเฉพาะ
ของออยเป็นนักกฎหมายในบริษัทอื่น
เหมือนเนี่ยแผนกกฎหมายของเอทา
ใช่ที่นี่รับไหมคะ
พี่ว่าทำที่อื่นดีกว่า
ช่องวัดสมนนี่คือมันเกี่ยวกับอะไรใน YouTube
เกี่ยวกับออยเนี่ยแหละค่ะมีแต่งหน้ามี vlog อะไรอย่างเงี้ย
มีนั่ง vlog ไปทะเล
ยังเลยค่ะถ้า request มาเยอะจะทำนะคะ
ตอนนี้มีพี่ชายอยู่ในวงการบล็อกเกอร์ด้วยใช่ไหมพี่ชายนี่ทำ concept เป็นยังไง
ทำเกี่ยวกับถ่ายรูปค่ะชื่อช่องก๊อปมาเยือนนะคะสอนถ่ายรูป
แล้วพี่ชายแบบกล้องใหญ่โตเลนส์ยาวเท่าศอกงั้นเลยปะ
ก็มีทั้งใหญ่
พี่ชายเขาทั้งใหญ่ทั้งยาว สัมภาษณ์ออยเล็กๆสั้นๆย้ายสายงานแล้วใช่ไหมตอนนี้ไปทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ทำอยู่ช่องระดาเวิลด์ค่ะเป็น online content
ของ
เบื้องระดาค่ะตอนแรกเป็นเบื้องหน้าก่อนแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะมีเบื้องหลังด้วย
เริ่มแรกที่มาเบื้องหน้าทำอะไร
เป็น MC ถ่ายคลิป
แล้วอยู่ดีโคจรมาเจอสายไอทีได้ไง
ก็เหมือนเขาดูโปรไฟล์แล้วเขาว่าน่าจะ match กับ look ที่เขาต้องการแล้วเขาก็เรียกออยไป audition
เรื่องไอทีเรารู้เยอะเหรอ
ก็รู้บ้างที่เป็นทั่วไปออยจะสนใจเป็นพวกเกมอะไรมากกว่าหลังๆก็เลยทำเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมเยอะ
ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้วก็ออกจากบริษัทกฎหมายแล้วก็มาลุยทางด้านนี้เต็มตัวเรามองยาวๆไหมว่าจะขยับไปใน area งานอื่นๆในวงการบันเทิง
คงไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นนักแสดงเป็นอะไรก็อยู่ ในโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ เพราะว่าออยว่าอนาคตโลกออนไลน์มันจะสำคัญมาก ก็ฝากติดตามช่องระดาเวิลด์ด้วยนะคะใน YouTube Facebook เหมือนกันระดาเวิลด์ต่อท้ายว่าเฟื่องระดา ยังเปลี่ยนชื่อเพจลบเฟื่องระดาออกไม่ได้เพราะว่า Facebook เขา limit เปลี่ยนชื่อ
อ๋อเหรอ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มี
ผมเพิ่งเปลี่ยนแล้วคือ Facebook มันเตือนเข้ามาเหมือนเดิมเลยคือเกือบปลิวอีกรอบนึงอ่ะเขาถามว่าใน Facebook ผมเนี่ยคือตัวตนของคุณจริงไหมให้ส่งเป็น ID ไปผมถ่ายน้ำจิ้มซีฟู้ดไป
เพื่อนแม่งยุมึงอย่าเชื่อนะพวกนี้แม่งมิจฉาชีพผมส่งให้มันเอาไปทำอะไรวุ่นวายเลยนะถ่ายรูปนั่งแดกข้าวอยู่อ่ะ
แล้วผลเป็นไง
ปลิวฮะ นี่คือรายการใหม่ออนเดือนละ1 ครั้ง
นี่คือโปรเจกต์แรกแห่งจักรวาลใต้โต๊ะที่เราจะพาทุกคนออกจากออฟฟิศนี้แล้วไปอาละวาดข้างนอกมันจะเป็นออฟฟิศของใคร แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากประธานออยที่จะมาตัดริบบิ้นเพื่อเปิด teaser เป็นครั้งแรกเชิญท่านประธานตัดได้
ต้องมีเพลง
หน้าที่ของเพลงคือรอคุณตัดนะครับ
ป้ายท่านประธานครับ
เอ๊
เอ๊
อย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา